สวัสดีจ้า ก๊อตเอง วันนี้เราอยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของก๊อตเอง <laughs> วันนี้จะมาสอนแก้ Stardew เข้าเกมไม่ได้นะ ปัญหาผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก แต่เท่าที่เห็นมาก็มีบ้างนะครับ ผมได้ตัวแก้ปัญหาที่ดีที่สุดของผมแล้วแหละ ก็เปิดตัวนี้มาเลย Steam ต้องมีตัวเกมนะ อันนี้ผมสอนของแท้นะ ของเถื่อนก็แนวแนวเดียวกันหรอมั้ง อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มา อย่างแรกครับ เข้าไปที่ เอ่อ เปิดไฟล์ภายในครับ ผมว่าอย่างนี้ง่าย แล้วก็สะดวกกว่านะครับ มาเลยมาดูตัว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 แรกตั้ง .net ครับ นี่ ติดตั้งไปเลย ของผมก็ไม่ต้องหรอกเพราะว่าได้แล้วนะครับ นี่ติดตั้งมันซะให้หมดครับ ไอตัวนี้ก็ติดตั้งไปครับ ถ้าไม่ได้ ไงต่อ เอ่อ ลองมานี่ครับ คลิกขวาที่ตัวเกมมันนะครับ สองตัวนี้แหละ ลองลองดูสักตัวหนึ่งอะ Touch Shoot Com Compatibility สักอย่างอะ ตัวนี้แล้วกัน เนี่ย อืม เปิดมามันก็จะเป็น ไอตัวนี้มันจะเป็นโปรแกรมคอยช่วยว่า ตัว อี เอ็กซ์ อี เรามีปัญหาไหม เข้าเกมไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมขี้เกียจรอละ ต่อมาครับ อันนี้คือปัญหาสุดท้ายแล้วนะครับ ท้ายจริงๆครับ ดูครับว่าต่อสายหูฟังหรือยัง <laughs> ถ้ายังไม่ต่อต่อเลยครับ เข้าเกมได้แน่ อันนี้ผมรับรองเลย เพราะถ้าเกิดไม่ต่อเปิดปุ๊บ มันจะไม่มีตัวอะไรขึ้นเลยครับ มันจะเขียนว่ากำลังเข้าเกมกำลังรันอะไรสักอย่างปุ๊บ นี่เด้งขึ้นมาแล้วสัตว์มันจะรันสักอย่างอะ แล้วมันก็จะดับหายไปเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่ได้ต่อสายหูฟังนะ แต่ถ้าเราต่อมันก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เออ <laughs> สนุกสนุก อ่ะ ออกเกมนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ เนาะ คงหมดแล้วแหละ เพราะว่าแก้ปัญหาที่ผมรู้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่มีอะไรมากจริงๆ ก็ที่อยากให้ทำที่สุดก็คือต่อสายหูฟังอะไรครับ ถ้าไม่ต่อผมก็เป็นนะ ตอนนั้นผมโง่ ผมไม่ต่อสายหูฟังแล้วผมจะเล่น แม่งเข้าไม่ได้ <laughs> โอเคครับ วันนี้ก็ เอ้ย ไม่ ต้องแนะนำก่อนว่าให้ไปดูหลายๆเจ้านะครับ ไม่ใช่ดูแค่ผมคนเดียวนะ ผมก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้มากหรอก ปัดโถเฮ้ย ไม่เอา เดี๋ยวโดนเรียก ก็ เออ ประมาณนี้แหละครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ ไลค์ด้วยถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ บ๊ายบาย